ผลไม้ป่าครับ หมากขันทองกันแล้วพ่อ เจ้าคือหูจัก นี่นี่นี่หมากขันทองผลไม้ป่า นี่ดิเนื้อ เนื้อมันครับเคยกินไหมครับพี่น้องคล้ายๆบักเบนเนาะข่อยนึกว่ามันบัก
เวียนมันบ่มีหนาม
แต่ว่าอันนี้มันบ่มีหนามว่ะแต่ว่าคือ
มันบ่มีหนามมันกินง่ายมันรักษาง่ายครับ
เอาเอา เอา นี่อุ้ยอันนี้
เดี๋ยวกินเบิ่งเอา
นี่นะครับ ฮะ
มันแซ่บเด้คือบางเปลี่ยนแหละแต่มันบ่มีหนาม
นี่นะครับหน่วยมันบักขันทองผลไม้ป่า คล้ายๆบักเบนติเอาซิมเบิ่งคนละหน่วย อืม มีไงอยู่มันสิปลูกติดเดียว
ข้าวะ
อือฮึ ไว้ใส่ต้นผักหวานเนาะ
อืม เนี่ยตัวนี้จนแค่กระบอกพันพอดีมั้ง
งามไหมเนี่ยถือว่าหวานมันห่างออก
อืม
มันคือบ่มีหนามป่ะ
ขันท้องมันมีหนามด้วย
แซ่บดู
แซ่บเลย
อืมคือยังบักเบนนะ รสชาติอันเดียวกันกับบักเบนเลยแม่นบักเบนบ่แม่นบักเบนเตี๋ยวนี่นะ
เดี๋ยวมันหลามอยู่ต้นน้ำมันยังมีเนี่ย
นี่ครับ
เนี่ยว่าไปฆ่าเนี่ย
มาขันต่อ อืม
มาต้อยเอาดีๆนะ
ได้ป่ะ อืมมาซอยเบามือเดือนมือแดง
อืม มาต้อยเลยไปกล้าเลยไปปลูกไปปลูกความบ่ความบ่หวานเลยวะ
นี่ครับในมันเอาไปกาปลูกผักหวาน อืม
มันสิบ่มีหนามมันอยู่ต้นนี้ สิความบ่หวานมันสิกินน้อยบ่คันท้องกินน้อยบ่คันท้องหวานท้องเนาะ